เห็นความโตไหมคะ นี่คือขนาดของกล้ามเนื้อกรามของบุ๋มเลยนะคะ ที่เราสามารถที่จะยุบตรงนี้ได้ พอยุบตรงมุมนี้ได้เนี่ย เห็นไหมคะ เราก็ไม่ต้องใช้แอปแต่งรูปอีกต่อไป หน้านางก็จะเรียวนะคะ สวย เป็นธรรมชาติ และด้วยวัยแค่นี้นะคะ เราฉีดไปมันจะไม่หย่อนคล้อย เหมาะมากกับการฉีด
One two three มา โอแม่เทพธิดาหล่นฟ้า เจ้าหล่นมาตั้งแต่สวรรค์สันใด หรือเหตุผิดกฎของพระอินทร์ตั้งไว้ เขาจึงได้ส่งเจ้าลงมา เป็นบุญตาที่อายได้พบได้พอ เป็นบุญหลายคันอายได้เจ้ามาเป็นแฟน สิจับมือจูงแขนเจ้าย่างอ้อมบ้าน สาบานต่อหน้าพระธาตุใหญ่ คันแม่นในใจเจ้าบ่ทันมีไผ